โอ้ น้ำมันหมดแล้ว
ไปไหนนี่
สวัสดีค่ะ
ไปไหน
ไปโดนตาค่ะ
โดนตา
ไปโดนตาค่ะ ไปโดนตา
โดนตาอะไร
เอาประเพณีเขมรไง แจนโดนตา
อืม
ไป
โอ้
เอากับข้าวกับน้ำไปส่งพ่อปู่แม่ย่า
ไปอะไรมืดแล้วนี่
เอาเขาเส้นทั้งวันจนถึงหกทุ่มนุ่น
บอ
อืม เส้นตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกทุ่ม วันเนี้ย
ไปกับใครบ้าง
ใครไปกับแม่บ้างไหม
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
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 อืม ไปสามคนครับ วันนี้ ที่ไปช้าเพราะว่า ผมไปยกเหล็กพึ่งกลับบ้านครับ
สามีมอแต่ไปทำงานอยู่
โอ้ นึกว่าเหล็กน้อยๆ
ยายด้วงทำกับข้าวร้องแต่เมื่อเช้า
อืม
ยายด้วงทำน้ำยาขนมจีนรอ
นึกว่าเหล็กน้อยๆ ที่ไหนได้
กับย่างหมู
หญ้ามันขึ้นแล้วมันปิด มันหมกไว้
อืม มันอยู่ข้างใต้
สามเที่ยวเลยวันเนี้ย
แม่ขอน้ำหน่อย
ครับผมหิวน้ำเหรอครับ
พี่วุฒิไปไหมนี่
อ่ะคุณครับ
พี่วุฒิได้ไปปะเนาะ
ไปเติมน้ำมันก่อน
ไม่ได้ถาม ตอนนี้เพิ่งถึงสี่แยกบ้านกวดครับ เนี่ย
เราจะถึงนู่นกี่โมงกี่ยามกี่ทุ่ม
ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้ว
อืม
ระยะทางร้อยกว่ากิโล อ่า น่าจะร้อยยี่สิบโลครับ
ร้อยยี่สิบ
โอ้
เติมน้ำ
ไหนเมื่อบ่ายเห็นส่งอะไรมาให้ดู รูปรถอะไร รถฟอร์ดอะไรอยากได้ปะ
ฟอร์ดเอเวอเรสต์
จะเอาปะ
หน้า
ฮะ
อะไรนะ หน้าดุ
บ่
ใช่ ก็บอกว่าหน้าอะไรนะ หน้าซีดานเหรอ
ไม่รู้ดิ
แต่ง สวยมาก ส่งให้ดูเฉยๆ บอกว่ามันสวย
อ๋อ
มันมีเงินมันมีเงินจืด
เอาเอาคันรถนั้นไปไป turn เอาดิ
แล้วพ่อจะใช้รถไหนขนอะไรพ่อ
สีสีประตูอะ
แล้วพ่อจะใช้รถไหนขนน้ำมันขนอะไร
ฮีโร่ไง
ฮีโร่
อืม
ฮีฮีโร่พ่อจอดแท่งแรงอยู่
เอากูไม่ได้ใช้เนาะ
อืม
เอาปะเอาปะเอาสีประตูไป turn เอา
เอาซื้อใหายเขา
เอ๊ะทำไมเอมันเหมือนไม่ค่อยเย็นเลยฮะ
ไม่ค่อยเย็นตัว
เนาะ
อ่ะ แอร์ไม่ค่อยเย็น
เอะ
เมื่อไหร่เช็คแอร์
วันนั้นมันเย็นอยู่นะ
วันไหนก็บอกพี่ให้ให้พี่ต้อมซื้ออะไรให้แล้ว
วันเอาไปล้างอ่ะ วันเอาขับไปล้างอัดฉีดไหม
เหรอ
อืม มันเย็นอยู่
ใจมันร้อนหรือเปล่าแอร์มันก็เลยไม่เย็น
อืม
ใช่ไหมลูก
จริง
ใช่ไหมแอร์แอร์มันไม่เย็นเพราะใจคนมันร้อน ดูซิจะได้เติมตอนไหนนี่
รถตอนนี้มัน
ๆก็ให้วางดาวเท่าไหร่
ฮะบางดาวเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เออเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ส่งเดือนเท่าไหร่ทีนี้
ไม่รู้
โอ้
ฟรีของแต่ง ฟรี อู้
เพราะว่าอะไรนะ มีโปรโมชั่นนะนะ
มีโปร
สิ้นเดือนเหรอ
ลด อืมลดแสนหนึ่งแล้วก็มีโปรแต่งให้มีโหเพียบ
โอ้
เพียบ
สุดจัดเลยเนาะ
แค่แค่กดเข้าไปดูอ่ะ มันดิ้งมาเลยข้อความโอ๊ย
อืม
ทันสมัยถึง
อืม
อืม มันอยากให้คนซื้อไหม แต่มันสวยจริง สวยจริง
สวยจริงป่ะ
สวยมาก มันมันมันดุ มันดุมาก
โอ
หน้ามันดุดุ
้ อย่าพึ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาผ่อนยังไม่เสร็จเลย รุ่นใหม่มาอีกแล้ว
เอาก็ ก็ตอนนั้นเห็นไหมก็ตอนนั้นออกอะไร ก็ออกฟอร์ดมาก็เอเวอเรสต์ก็เพิ่งออกมา
เออ
แต่อันนี้สวยจริง
เราเอาไอ้รุ่นใหม่กว่านี้อีกอะ
อืมกระสังก็บ่ต้องขี่ดอกขี่แค่มารีนี่แหละ
เอาดูนี่มันมองอะไรนี่ เด็กนี่มองอะไร
FC จ้าหรือเปล่า
มองใหญ่เลย
เอออืม
มองหน้าหาเรื่องเหรอ
เดี๋ยวเถอะ
พอหันกล้องไปขับรถไปข้างหน้าเลย
อืมขับแอบแล้วมารุ่นนั่นแน่นั่นแน่โอ้จะมาเช็ดกระจกให้
มันเหมือนรถพิวุฒไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันเหมือนรถพิวุฒไม่ใช่ป่ะไอ้ที่ส่งมาให้ดูอะเอเวอเรสต์อะรุ่นรถพิวุฒใช่ไหม
เหรอ แต่
แมน
เขาแต่งหน้าแต่งแบบนี้เหรอ
เติมเท่าไหร่
ฮะเติมพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
อืม
พันหนึ่ง
แม่ FC ว้าววัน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 ซะอีก สวยจริงนะ
สวยจริงวะ
สวยจริง
ราคาเท่าไหร่นะ
ฮะล้านสาม
ล้านห้าไม่ใช่เหรอ
อืมอัน อันค่ายนี้ล้านสาม
ก็เห็นมันล้านห้าแสนเก้าหมื่นหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ายไหน
ค่ายนี้ฟอร์ดมอสฟอร์ดมอส เสี่ยตินนี้ที่ส่งให้เสี่ยตินดูนี่
ไหน
น้ำมันหอมมากเลย
นี่น้ำมันหอมนี่ไงเห็นไหมเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โปรออกรถ
อืม
ห้าหมื่นหูสวยแต่ว่า
โอ้ยสุดจัด
อ๋อสวยงามเลยอยู่ไซนี่
อืม อยู่บางแคใกล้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 ๆบ้านพี่เละ
ชุดแต่งวิกเตอร์ อู้
อยู่ใกล้ใกล้ๆบ้านพี่เละบ่แม่นใกล้ใกล้ๆบ้านพี่อำพร้อมตินี่
บาทจ้า
ฮะ
ใกล้บ้านพี่เดช
เอาไม่ตังค์
สแกนได้บ่
ได้ค่ะบัตรสมาชิกอยู่ไหนคะ
จ้ะ บัตรสมาชิกเอามาบ่นี่
บอ
ศูนย์แปดแปด
ลูกเป็นเบอร์บอก
เบอร์
คุณแปดสามหกเจ็ดสามสี่สี่เจ็ด
สวยเลย
เมิดงวดบ้านก่อนเมิดงวดรถก่อนเมิด
วัดงอนบ้านก่อนเนาะ
อืมเมิดงวดบ้านก่อนจังว่ากัน
เอ้ย
ศูนย์แปดแปด
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
สาม
สามสี่สี่เจ็ด
สามสี่สี่เจ็ดทำบัตรแดงไหมคะ
อยู่ บัตรแดง
คุณครูทำไหมคะ
อะไรนะ
อ๋อมีแล้ว
คุณครูทำไหม
บัตรแดงมีแล้ว
คุณครูก็มีบัตรแดงเหมือนกันเหรอ
อ๋อ ครูครูไม่มีดอก
ไม่มี
มีแต่เสีย
เป็น
น้องลา น้องลาเดี๋ยว
เกณฑ์
โอ้เน็ต เน็ตบ่คือบ่สแกนดอก เอ้า
เอา
อ๋อสด
พ่อบ่ล่ะ
พอ
เออเอา
ลูกค้ารับน้ำดื่มด้วยไหมคะ หรือรับเป็นแต้มอย่างเดียว
นะอย่าเล่นไหม
แต้มอย่างเดียวนะคะ
แต้มอย่างเดียว
เดี๋ยวหนูลงให้นะคะ
จ้ะ
ไม่ต้องเอาบิลลงเนาะเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมไปละติเขาให้เฮาไปเลยติ ไปเลยบ่
พูดแล้วไปเลย
เรียบร้อยค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะไม่ค่อยเย็นจริง ๆนะนี่ ไม่ฉ่ำ
ต้าชอบน้ำมันเหรอ ต้าบอกน้ำมันหอม
วันนั้นยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลย กองตันเลยเหมือนมันตัน เย็นไหม
เย็น
เย็นเหรอ
อืม
อู้ติดสวยเลยเมื่อกี้ สวยมากเลย
เขาจะบอกว่าแต่งหน้าหน้าดุก็แต่งให้ด้วยนะ ใส่กันทรงกันสาดใส่คิ้วใส่อะไรแล้วแต่เราอยากแต่งเลย
เหรอ อ๋อ
แต่งแบบ
แล้วอะไร
ถ้าเขาตีฟอร์ดสี่ประตูให้ราคาดีหน่อยเป็นเดอะเทิร์นนิด
มันสิฮอดสองแสนบ่ละเท่า
เออบันวฮอดก็บอกคือดอก
สิฮอดสองแสนบ่ตีให้ถึงสองแสน
คือถ้าเราเก็บไว้หลายคันนะรถนะมันก็เสียภาษีเยอะเนาะ
อืม
ใช่ไหม
จ้า
เสียภาษีโดยใช้เหตุ รถมันหลายคันเกิน
อืม
อืมอย่าพึ่งเลย เนาะ
จ้า
ใจเย็น
ก็อย่าพึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไร
ๆอืม
ก็เอาให้ดูเฉยๆเห็นมันสวย ก็เลยส่งไปให้ดูเฉยๆ
อืม อืม
ไม่ไม่ได้อยากได้
อ๋อ
ไม่ได้อยาก ไม่
ไม่อยากได้แต่ส่งมาให้ดูไหม
ไม่ได้อยากได้เลย
ส่งมาให้ดูเหมือนแบบอื้อหือเหมือนอยากได้เลยอะโอ้แปลกเนาะ
ไม่ไม่ได้อยากได้เลย นี่เยอะ ไหนจะบ้านไหนจะลูก ไหนจะรถหลายอย่าง
แต่ถ้ามันเอาคันนั้นตีเทิร์นอะพูดถึงนะสองแสนอะถ้าได้สักสองแสนห้าก็พอเอาอยู่เนาะใช่ไหม
สองแสนก็พอเอาอยู่
จริงนะ
ไม่ต้องบอกว่าสองแสนห้าดอก รถสภาพนี้มันจะได้บ่หอดสองแสนวะ
โอ้ โอ้ยเอาได้สองแสนก็
เออ
เสียดายเลยเนาะ
รถคันแรกด้วยนะปิกอัพคันแรก
รถคันแรกเนาะ
ใช่
รอรอผ่อนเสร็จเสร็จงวดกี่ปีแล้วฮะ
โอ้หลายปีเลย
นานแล้วบ่
นานแล้ว นานนาน
ตอนนั้นผ่อนเดือนเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นสี่
หมื่นสามร้อยหรือเปล่า
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
สามร้อย
โนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบบาท
หมื่นสี่ร้อยสามสิบบาท
ใช่จำขึ้นใจเลยหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบบาท
หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบบาท ผ่อนเสร็จได้ถึงห้าปียัง
ถึงแล้วมั้ง
ถึงแล้วบ่
ถึงแล้ว ปีหกศูนย์
โอ้ มันตั้งแต่สองพันสิบห้านะ ใช่ไหม
ใช่
อันนี้สองพันอะไร
สองพันยี่สิบสี่แล้ว
ยี่สิบสี่กี่ปีแล้วเก้า
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เก้าปี รถเก้าปีแล้วอะมันจะอยู่ประมาณนั้นแหละ ให้เขาให้เต็มที่สองแสนนั่นแหละเนาะ อยู่ประมาณนี้แหละ
อืมนี่ไม่ต้องจกกระเป๋าไง ถ้าถ้าพูดถึงวางดาวนะ
เนาะ เออ
ไม่ต้องจกกระเป๋าตัวเอง
เราก็วางดาวทั้งหมดเลยเนาะ
วางดาวหมดเลย
เออ
ปุ๊บ
สองแสนส่งเดือนละหมื่นกว่าบาทเนาะ
หมื่นกว่าบาท
อืม ก็ลองถามเขาดูวะ ลองส่งรูปให้เขาดูสี่ประตูอะลองลองส่งให้ดูก็แค่ถามดูเนาะมันได้เท่าไหร่ใช่ไหม เผื่อเขาอยากขายช่วงนี้ไง ถ้าเขาไม่รับ เทิร์นก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเอา เราเอารุ่นใหม่เลย โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ไป
มันไม่ทันหรอกรถอ่ะ เดี๋ยวซื้อมาปุ๊บ เดี๋ยวก็รุ่นใหม่ออกมาแล้วอู้
อืม
ตามไม่ทันหรอก
งั้นก็ไม่ต้องขี่
อืม
งั้นก็ไม่ต้องขี่รุ่นใหม่
ก็รอรุ่นใหม่กว่านั้นอีก
ตาเนาะ
แสดงว่าอยากได้ โอ
หลอก
้
หลอกถามเลยเนี่ย
แสดงว่าอยากได้แห้งได้นี่ โอ้ ตายตาย
เออ หลอกถาม
ตายแล้ว
ตาเนาะ หลอกหลอกแม่แล้วนี่พ่อหนูอ่ะ
bye bye ครับเดินทางปลอดภัยครับ